สวัสดีทุกท่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเทคนิคการเขียน ตัวซอโซ่ แล้วก็ตัวชอเชอนะครับ ในฟอนต์ไม่มีหัว หรือว่าฟอนต์ตัวยูนั่นเองนะครับ ก็เป็นฟอนต์ที่มาตรฐานนะครับนำมาเขียนให้ชมกัน เริ่มจากตัวซอโซ่ ซอโซ่นี้ก็จะมีหัวแฉก อยู่ด้านบนนะครับ ทำแฉกของหัวซอโซ่ให้ได้ก่อน แล้วก็ ลากขาหน้าลงมานะครับ ให้เว้าข้างหน้านิดนึง นะครับ ลากลงมาถึงฐานเส้นล่าง ใช้แปรงพู่กันลากคำนวณว่าเราจะใช้ความหนา ของขานั้นเท่าไร ต้องเป็นตัวกำหนดที่ขาหน้าก่อนนะครับ พอเราได้ขาหน้าความหนาของตัวหนังสือ เราก็จะมากำหนดขาหลังนะครับ ลากขาหลัง เริ่มจากหางซอโซ่ขึ้นมาก่อน ให้หางซอโซ่นั้นอยู่เหนือ เส้นด้านบนนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อยากเข้ามานะครับ ไม่ต้องให้ชิด ขาหน้า ให้เว้นไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็ตามที่ภาพ ที่ผมเขียนให้ชมกันนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา จดจนฐานล่าง ก็จะได้ซอโซ่แบบนี้ ในฟอนต์ไม่มีหัว ต่อไปก็จะเป็นตัวชอกระเชอนะครับ ชอกระเชอนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัวอักษรที่ มีสองตัวมารวมกันนั่นคือ ตัวถอถุงและมอม้า นั่นเอง ฉะนั้นสัดส่วนของตัวอักษรต้อง เป็นสองเท่าตัวนะครับ เหมือนกับว่าเราเขียนตัวถอถุงกับ มอม้า ฉะนั้น สัดส่วนตัวหนังสือนั้นก็ต้องเหมือนเอาสองตัวมารวมกัน ก็จะเกิดตัวอักษรที่มีสามขา นั่นคือขาหน้า ขากลาง และขาหลัง ก็เริ่มจากเขียนขาหน้านะครับ เริ่มจากคานด้านบนก่อน ลากแปรงพู่กัน ทำโค้งด้านบนให้ได้ก่อน เพื่อหาระยะ ที่เราจะใส่ตรงขากลางนะครับ แล้วก็ ค่อยทำ หัวของชอกระเชอ เป็นขาหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ลากขากลาง เมื่อเราตกแต่งขาหน้าแล้วก็ใส่หัว เรียบร้อยแล้วก็เราก็มาทำขากลางกัน ก็ลากลงมาคล้ายๆเขียนตัวถอถุงนะครับ ลากลงมาถึงเส้นฐานด้านล่าง แล้วก็ใช้แปรงพู่กันตัดเหลี่ยมเข้ามุมเข้าโค้งเข้ามุมเข้าเหลี่ยม ให้คม เสร็จแล้วก็มาลากขาหลัง ของตัวชอกระเชอนะครับ นี่นะฮะลากขาหลังลงมา ให้ทิ้งช่วงนิดนึงนะครับอย่าให้อย่าให้ถึงพื้น ด้านล่างนะครับเพื่อเอาไว้เข้าโค้ง รับกับ ขากลาง เพื่อทำเป็นตัวมอม้า ก็จะได้เป็นตัวชอกระเชอ ในฟอนต์ไม่มีหัว หรือว่าฟอนต์ตัว ยู แบบนี้นะครับก็ไปหมั่นฝึกฝน หมั่นฝึกหมั่นซ้อมหมั่นเขียน เขียนทุกวันนะครับเขียนแล้วก็ลบเขียนแล้วก็ลบ ให้ชมตามคลิปที่ผมเขียนให้ท่านได้ชมกัน ว่าลากแปรง ลากพู่กันยังไง นะครับแล้วก็หมั่นคำนวณ เขียนบ่อยๆก็ จะเกิดความชำนาญเอง ติดตามชมทุกคลิปนะครับกับสอนเขียนป้ายบายช่างเรืองนะครับ